โอ้โหพี่ Gorya อย่างโปรเลยอะเป็นเชฟปลอมตัวมาปะเนี่ย
ยังจะตลกอีกเราอะทำครัวพี่เกือบไหมยังจะกล้ามาหยอกคนอื่นอีก
แต่มันก็ไม่ได้ไหม้นี่คะจะมาโทษหนูได้ยังไง วันหลังพี่ Gorya ก็แปะป้ายไว้สิว่าห้ามเวฟ
เดี๋ยวเธอเราอะ ชาวบ้านเขารู้กันทั่วว่าห้ามเว็บกุนเชียงยังจะมาโทษความผิดให้พี่อีก
แต่ก็ เป็นมือที่เร้าใจดีใช่ไหมคะ ขอโทษค่ะหนูตั้งใจว่าจะทำอาหารเย็นเพื่อปลอบใจพี่ Gorya ซะหน่อยแต่ว่าทำพังซะได้
จริงๆตัวเล็กไม่ต้องขอโทษพี่ก็ได้นะ พอพี่มาคิดๆดูแล้วก็ตลกดี ไม่ได้มีเด็กบ้าๆบองๆมาก่อกวนนานแล้ว พี่หายเครียดเลยเนี่ย
ตั้งแต่ Ingdao มาอยู่ที่บ้านบ้านนี้ก็สดใสขึ้นแน่จริงพี่ Gorya ก็พูดแบบนี้สิคะ ว่าแต่ เชฟมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
อย่างเราเนี่ยนะ สัญญากับพี่ก่อนว่าจะไม่เผาครัวพี่อีก แล้วพี่จะยอมให้ช่วย
สัญญาค่ะว่าจะไม่เผาครัวพี่ Gorya แต่เรื่องอื่นหนูไม่รับประกันนะคะ
โอเคมาดูกันว่าเราจะล้างผักอันเนี้ยให้พี่ได้ดีแค่ไหน
โอ้โหระดับนี้หนูจะล้างให้สะอาดทุกซอกทุกมุมเลย
จ้าจะรอดูเด็กขี้คุยพี่ไม่ให้ค่าหรอกนะ
รอดูผลงานก่อนก็แล้วกัน
จ้า
โคนมันหายหรือเปล่า
นี่ตรงนี้
สะอาด สดใส
ทาแก้มให้ เติมแก้มให้
<laughs> เป็นคนอย่างนี้เหรอ
ตั้งใจล้างเราอะ จะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
เสร็จแล้ว นี่ดุจังเลยอะ
อันนี้มาช่วยหรือว่ามาก่อกวน
เอา
อ้าวช
ช
น
น
ว่าแต่เหมือนมีคนเกินมาคนนึงปะวะ
เกินอะไรกันคะ เขาเรียกว่าคบคู่ต่างหาก
ใครเขาอยากจะไปคู่ด้วยฮะ
ก็ไม่ได้บอกว่าจะคู่กับพี่สักหน่อย คู่กับพี่ Gorya ต่างหาก
จะมากินข้าวฟรีบ้านคนอื่นเขาอะดิ เดี๋ยวพอเมาเละเทะก็ให้คนอื่นดูแลอีก
เอาหน้าแก คนยิ่งเยอะยิ่งสนุกเนาะตัวเล็ก ยังไงก็ดีใจด้วยนะเว้ยแก ในที่สุดแกก็ได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ที่แกอยากจะทำสักที
ใช่ดีใจด้วยนะเจ ถ้ารวยๆแล้วอ่ะอย่าลืมซื้อขนมเลี้ยงน้องบ้างนะ
ยินดีด้วยนะคะ ไม่คิดเลยนะคะเนี่ยว่าจะเก่งด้วย
กินดีกว่า ชนอีกรอบหมดแก้วเว้ย
Get naughty. We gon' have a private party. Come on now, let's get it started. Shake, shake what my mama gave me. The heat is rising, our pulse is racing. The way I'm feeling is so amazing. Let's keep it going until the A M. Once we started, it can't be stopped. Our chemistry is going off the charts. Walking around looking like movie stars. Love so rare, like it came from Mars.
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เอาชนดิ หมดแก้วดิ
รออะไรล่ะ
อืม
ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กจ๋า
โอ้ อ๋อ
อืมตัวเล็ก หายไปตั้งนาน มาหลบอยู่ห้องนี่เอง
โอ้ยอะไรของพี่ Gorya เนี่ยลุกไปเลย
ไม่เอา
เออ
จะนอนนี่
นอนนี่ที่ว่ามันคือบนตัวหนูนะคะออกไปเลยหนูหนัก
อืม พี่หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมหนักสุดๆเลยค่ะถ้าพี่ Gorya ไม่ลุกไปหนูจะตีแล้วนะคะ
ตัวเล็กไม่กล้าหรอก พี่รู้
ซื่อบื้อแบบพี่จะไปรู้อะไร
ว่าพี่อีกแล้ว นี่ไง ลงโทษให้เข็ด ตัวเล็กดื้อ Morning ค่ะตัวเล็ก
พี่ Gorya
เมื่อ เมื่อ เมื่อคืนเรา
เราจูบกันค่ะ แต่พี่ Gorya เมื่อคืนพี่เมามาก
รู้ค่ะ ถึงพี่เมา แต่พี่ก็รู้ว่าเราจูบกัน
พี่ Gorya ไม่ต้องเครียดนะคะ หนูกับพี่ Gorya เราก็จะยังเป็นพี่น้องที่น่ารักกันเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป จริงๆเราก็เมากันทั้งคู่นะคะ ไม่แปลกหรอกที่จะหลงกลคนสวยแบบหนู
แล้วตัวเล็กรู้สึกแย่หรือเปล่า ถ้าตัวเล็กรู้สึกแย่ พี่ก็จะขอโทษ แต่ถ้าตัวเล็กรู้สึกตรงกันข้าม พี่ก็จะ
พี่ Gorya จะทำอะไรเหรอคะ
งั้น พี่ก็จะ จูบอีกครั้งได้ไหมคะ
ถ้าหนูบอกว่าดี พี่ Gorya จะจูบหนูจริงๆเหรอคะ
พี่ไม่เคยพูดเล่นค่ะ งั้น เฮ้ยชิบหาย ตัวเล็กรีบเลยเร็วๆจะเจ็ดโมงแล้ว ชิบหายละถ้า Prawfah ตื่นมาไม่เจอบ้านแตกแน่เลย
Morning นะคะ